ເລີກເອົາ ຢູ່ໄດ້ກໍເລີກອະ
ເລີກກະຊາມໜຶ່ງ ເອົາແມ່ບ້ານແດ່.
ສົກເຫຼັກກໍຄືລາບເລີດນະບໍ່?
ໂບງມາເປີນ.
ນີ້ ກຳລັງພາດຽວເຮັດໂຄຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວຢູ່. ເຜົາແລ້ວລະ ມາທຳຄວາມສະອາດເລີຍ. ບັດນີ້ຂັ້ນຕອນຊອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຊອຍກໍທັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ລະຈຸກະແລ້ວຫຼາຍຈຸແລ້ວລະ. ຈົນຈຸເຮົາກະໄປເອົາໂງ່ຊາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະກິນຊາຍໄດ້ຈັກໜ້ອຍ. ນ້ຳມັນເອົາເພບໍ່?
ມຶງເອົາແຕ່ເພມ່ອນໄປນະ ອ່ອນໆນະ.
ໂຈະໄວ້ກ່ອນ ບໍລິສັດຕົວນີ້ນະ. ຮະ ໂຈະໄວ້ກໍໂຈະ
ເອົາໝົດນາກໍນະ.
ຮະ
ບໍ່ ເຮົາໄລ່ໄປແຕ່ພີ້ກ່ອນມັນອັນນັ້ນ
ຮອດແລ້ວກໍ
ໃນລະມືຕົ້ນນັ້ນ ເອົາມຶງອັນ
ເຮັດຈັກພູດນີ້ນະລຸງ?
12
12 ພູດ.
ອັນລະໜຶ່ງ ສອງ ສາມ
ແບ່ງຕັບ
ອີກສາມ.
ນີ້ຄັນໃຫຍ່ໆນີ້
ຂອງແທ້ນີ້
ເອົາໄໝຄັບ
ຂອງປອມ ຂອງແທ້
ຕົ້ນ. ໂອ້ ກະໂລບກະໂລບແລ້ວເນາະ ແຊບບໍ່ລຸງ?
ໂອ້ ມັນຊຸກອະ
ສຽງຍຳກໍກຸບກັບກຸບກັບແລ້ວເນາະ. ແບ່ງເພກ່ອນ ແຍກເພ.
ມາແລ້ວຖືກຕີນເລີຍເນາະ.
ເພກໍເອັດ 12 ບໍ່ 13 ທາງເພັດຊະຄາດບໍ່?
ບີແຕະລະ.
ບີແຕະຊິແລ້ວ ຊາດ ຢ່າແຊບເລີຍ.
เลยหมอน่ะใช้ชุดมันนั่น
ใช่ชุด
เชื่อเปิดตัวไว้ตั้งฮะ
ตอนแยกพูดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
แน่นเก่งนั่นน่ะ
12 พูดพี่น้องเอ้ย
ไก่บ้านนะเจ๊ไก่บ้านไปกินอ้อนโพดไก่บ้าน ไก่บ้านพอดีไก่ป้ากินแน่นโพด
บ่ใกล้บ้านใกล้แจนะ ว่าไอ้ไก่โอกนี่
3 โลกันบ่3 โลเพิ่งจะงาน
ไอ้3 โล
เกิน3 โลที่โรงเรียน5แล้ว ตอนนี้ยังได้กับ2 โลไป
เคยจะแล้วละยัง กระดูกมันพี่น้องเอ้ยหากระแยกจีนกับเครื่องใน แยกแล้วที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกำลังผ้าที่เอาบัตร
ตัวนี้บ่ค่อย ตัวนี้สีนายนะงามดี เอาละ
เดียวหรือว่า
เลิกเอาอยู่ได้ตัวเลิกอ่ะ
เสื้อกระชากนึงเอาแม่บ้านเนี่ยแม่น
คือแล้วเธอบอก
นี่ละ ปันจุดนั้นหลายแล้วตัวนั้นนี่ละ
เออไปโทษละ
เอาตัวนี้ละ
เอากระชากมาอันนึงนะ
โอ้ยน่าชี้ถึงหมดอ่ะ
โทษตัวนะกับแกบ่แก
เออเอา ถือมาถือมาคือเก่าแล้วเด้อ โอ้ยผีเขาน่ะ เมืองแล้วบัดนี้ เชื่อผีนะมื้อละ
ย่างพี่
ปันเอาผีนะมื้อหน่อย
ปันเอาละ
หลังจากปั่นฉีดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้มื้อหาอยู่โคกินละ มาละมอนเพิ่นก็เอารถมื้อละ ไปะมื้อพบพอเดียวกับสะฟองอยู่เฮิรนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อแซ่บๆจดๆมีคนมาเถิดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาเลิกฉีดก่อน เฮาแยกกระดูกเอาเฮาเอ็ดกินเท่านั้นชิ้นนี้ละ มีฮู้ว่าบ้านละม่อนไปเอ็ดกินเลยเด้อพี่น้อง เอ็ดไปส่งรถเขาท่านนี้มา ມີແຕ່ຊີ້ນ ໄດ້ປະມານ ສະເພາະຊີ້ນປະມານ 3 ໂລພີ່ນ້ອງ ໜ້າຈະໄດ້ 3 ໂລກວ່າໆ. ມາລະມອນເອັດແນວເລີ
ຊອຍຈຸ ຊອຍຈຸ
ຊອຍຈຸຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັກຊອຍຈຸ ຊອຍຈຸກັບເລີຍເດ້
ກັບສົກເລັກ
ສົກເລັກ. ສົກເລັກກໍຄືລາບເລີດນະບໍ່?
ຕັບແດ່ ມາຫົວໃຈແດ່ ຜ້າຂີ້ລິ້ວ ມາຂະຫຼັງ ມາຫົວໃຈ ສັນມັນ.
ວ່າຊີ້ນສັນມັນຂາວໂຈະເລີຍເນາະ.
ຢ່າງລະໜ້ອຍ. ນີ້ຈະເປັນຊີ້ນຂາມັນນະ. ຈຸພໍເນາະ. ເຮັດຈຸ
ຈານໜຶ່ງ
ຈານໜຶ່ງພໍດີ.
ກໍຕະເລີເຮັດອັນລາບເລີດ
ນີ້ລະວະ.
ເອົາຕົວນັ້ນກໍເອົາ ຊີ້ນຂາວເດ້.
เพครับพี่น้อง โคตรพอดี มันจะได้ละพอ ถ้ามันแห้งหลายก็มีอันชื่อ อันนี้มาต้มเครื่องในครับพี่น้อง เราปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยแล้วละ คือหัวข้า เดี๋ยวถ้ามันฟดก่อนเอาจากนั้น เอาเครื่อง เต็มถ้วยพี่น้องชดถ้วย น้องชดเลย โอเค ใส่ชุดมันได้ละปอดมันนั่ง เดี๋ยวบอลมอนจะได้ปรุง ลาบเลือดพี่น้องเอ้ย
ปรุงก่อนปรุงก่อนมาเนี่ย
ส่วนนั้น ส่วนซอยจุก็แล้วแล้วล่ะ
คิดธรรมชาติได้
ยังเหลือแต่ปรุงลาบเลือด
เชื่อลายเพชรลาย เสื้อแบบเพชรเนี่ยจังไร โอ้โห เพเฮาเพเฮาขาดไม่ได้คือเพพี่น้อง เท่ลงแล้ว หัวเบิก โบหัวเปิ้น ชิมก่อน
เป็นเลย แซ่บนะ
สุดยอดสุดยอด แซ่บ
เรียบร้อยพี่น้อง แล้วพี่น้องเอ้ยมาตักก่อนมัน
ถ้วยแตกบ่
จานเตะเลย
ฮะ
จานเตะ
เตะมันมีชอด
เมนูซกเล็ก
แม่นไข่หม้อก่อน หิวข้าวแล้วบ่แม่น ต้มหม้อกำลังพ่น ลดลูก
เอาลุงกินแล้วบ่ เอาอีบอกมาพี่บอก พี่บอกไปจ้ะ เอาเอ็กไปจ้ะ พี่น้องเอ้ยเอาสิเป็น แก้วก่อน ผมได้ใจแฮะ สวยหลายแซ่บหลายนะ มีเน้นข้าวโพด มีมักข้าวโพดกันเลย เหนียวตุยตุย
สีสัน ชิมมึงเนาะมันนี่ แซ่บแล้วบ่
เอาลูกหมูนี่มากราบถามนี่เพราะว่าจักเข้ามา
เป็นไงเลย
โอ้เขามากินดิ
มากะ เดี๋ยวให้แม่นตัก
ไปมุก
ตักน้ำมือ
โตไป
ตักน้ำเป็นน้ำซุป
พอดีมัน
อันนี้ก้อนเลือดมันเด้อนี่ ใส่หอมใส่ก่อน นะ ขอกินนะพร้อมพี่น้องเอ้ยซอยจุลาบเลือด
มาเด้อมาเด้อ
ต้ม
โอ้แซ่บแซ่บ พักพัก
คักสมุกเด้
แซ่บหลาย
มาแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บไปดีแซ่บไปดี
ชิ้นชดๆใหม่ๆเนาะแซ่บเลยพี่น้องกินข้าว บาละมอนก็ไปน้ำหมูมากินพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่แม่
รอเจ้าใจออกมา ชกเล็ก ไหว
เอา
เจ้า หน้าเบอร์
ไปเป็นเรื่องนั้นครับ มาจีเข้า
มากินข้าวเลยมั้ย
เอาเลย กินยาอะไรกินยา
เอาข้าวงอกปีใหม่ ตับหวานด้วยนี่ หมด ครับ กินจนสะใจเนาะเอาจนเฮือเต้เฮือเดียวเนาะ
อ่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆว่ะ
เอาผักเข้าไปน้ำ ย่อยอาหารพี่น้องเลย มาเล่นข้าวเด้อ แซ่บแท้ เอาอีก สดคักๆ ก่อนนี่
สดแจ่วอีกบ่
สดน้ำแจ่ว
โอ้
ครับ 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 ตัวฮิต เคยกินบ่พ่อ
นะ ซอยจุนะพ่อ
แหละ
นี่นะ โอ้ จุ
ลุงเลย
ผักอีโลหิตนะ
สาหร่ายจะว่าฉันบอก
ก็ไก่กับดอกของนี่ ไก่เลย
นี่ไง
มา มา มา
มา
ไปเลย
มา นำพระองค์เจ้า
แม่ แม่พองามแม่เลย
มา มา มา
มาอยู่นำแม่
มา มานั่งกินข้าวให้มา
โอ้โห อิ่มละ
อิ่มละ
มายันพอไป
นี่ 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 พ่อนี่ตับ
พอกิน
นี่ นี่ เลย สดๆ นี่ นี่
กินนี่เมิด
หมอปลาละ
กินแล้ว
กินแล้วกินอยู่พี่นี่ก็กิน เธอกินพี่
ปลาแล้วเอา ไอ้เบิ่งจะกินมา มาหมู
เดี๋ยวมันกินดีเมิด อิ่มละ
กินบ่
มันใส่ชุบนะ
น่าชุบก็ไม่ได้
มีแต่ที่ทั้งหมด
แปะแล้วนะ
ไม่นั่นชุบนะ ต้มนั่นนี่ใช่ไหม
หลังจากข้อยก็กินข้าวกินน้ำก็อิ่มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย กินซอยจุแล้วก็ลาบเลือด อาหารเช้าเฮามื้อนี้ก็ต้มแซ่บพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ละ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องสะฟองตลอดมาเด้อ คลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้ก็เนาะ คลิปหน้าพ้อเดี๋ยวใหม่ บ๊ายบาย